สาวในหมู่บ้านเนี่ยหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
เดี๋ยวเองสองคนกับไอ้ช้างเนี่ยไปสืบมาสิว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
นี่กูจะเอาอีเงาะป่าสาไก่ไปทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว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  ไม่ต้องไป
ซักผ้ารีดผ้าถูบ้านกวาดบ้าน โอ๊ยอีชบาไอชบา แกไปอยู่ไหนของแกแล้วเนี่ย ฉันต้องทำงานบ้านเองทุกอย่างหมดเลยอะ เหนื่อยเว้ย โอ๊ย
สองตัวมันเก็บ
พ่อพ่อพ่อกำนันพ่อกำนันจ้าพ่อกำนัน
อะไรเอง
เออฉัน
มีอะไรมึง
ฉันฉันมีเรื่องจะมาบอกอ่ะจ้า
เรื่องอะไร
เนี่ย คือคือ คือว่า
คืออะไร
ฉันฉันนะฉันสองคนไปเก็บดอกเบี้ยในใน ในใน หมู่บ้านมา
เองอย่าบอกนะว่าเองสองคนเนี่ยเก็บเงินมาไม่ครบ แล้วนี่ไอ้ ไอ้ช้างไปไหน
ไอ้ไอ้ช้างมันบอกบอกบอกว่ามันมันไม่กล้าสู้นะพ่อพ่อพ่อกำนันจ้ะ
ไอ้นี่ แสนรู้จริงๆ อ่ะ เองมีอะไรจะบอกก็ว่ามา
ใจใจเย็นก่อนนะจ๊ะพ่อพ่อพ่อกำนัน คือฉันไปเก็บดอกดอกเบี้ยในในในหมู่บ้านมาเนี่ย สาวในหมู่บ้านเนี่ยหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ร้านเจ๊ติ๋มเจ๊จิ๋มนางมะลินางชบาก็ก็หา หายไปไปไปด้วยจ้ะ
หายอ่ะ หายไปไหนกันวะ เดี๋ยวเองสองคนกับไอ้ช้างเนี่ยไปสืบมาสิว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
จ้ะ
ไปสิเว้ย
จ้ะจ้ะไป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 จ้ะพ่อกำนัน จ้ะ
แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ เพราะมันก็ใกล้วันที่ชาวบ้านเขาจะเดินทางกันแล้วนะ
ฉันว่านะเราตามพวกมันไปเลยดีกว่าไหม ไป
นี่
เดี๋ยวก่อนครับ พวกเราต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันคิดหาวิธีทางออกก่อน
แต่ผมคิดเหมือนชัยนะครับเรารีบตามไปเลย แต่ต้องตามอยู่ห่างๆ อย่าให้พวกมันเนี่ยไหวตัวทัน ถ้าพวกมันไหวตัวทันเนี่ย ชาวบ้านจะเป็นอันตรายเอา
ผมเห็นด้วยกับสารวัตรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่างน้อยพวกเราก็จะได้ช่วยชาวบ้านทัน
ถ้าอย่างนั้น พวกเรา ต้องจับตาดูให้ดี ว่าแต่สา มั่นใจแล้วนะว่าจะตามไป
สามั่นใจแล้วค่ะพี่ทราย อย่างน้อยก็มีสาที่พอจะส่งข่าวอะไรกลับมาให้ทางนี้ทราบได้บ้าง ดีกว่าปล่อยพวกชาวบ้านไปกันเอง
ถ้าอย่างนั้น ระวังตัวนะสา
ค่ะ พี่ทราย งั้น สาขอตัวก่อนนะคะ
งั้นผมขอตัวด้วยนะครับสารวัตร
ครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
คุณชัยคุณทรายครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ดูเป็นห่วงกันดีจังเลยเนาะ
อืม ใช่ ดูเขาเป็นห่วงกันจริงๆเลย
อืม ดูเขาเป็นห่วงกันดีจริงๆเลย
ใช่ โอ๊ย โอ้ย โอ้ยดอกซ้าย
ครูสาครับ ครูสาแน่ใจแล้วใช่ไหมครับ
สาแน่ใจแล้วค่ะ สารวัตรไม่ต้องเป็นห่วงสาหรอกนะคะ สาดูแลตัวเองได้
จะไม่ให้ผมห่วงได้ไงครับ ครูสามีคนเดียวในหมู่บ้าน ถ้าไม่ให้ผมห่วงครูสาแล้วจะให้ผมไปห่วงใครล่ะครับ
บ้านะสารวัตร สาไม่อนุญาตให้สารวัตรเป็นห่วงสานะคะ สาขอตัวก่อนนะคะ
ให้ผมไปส่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้
นี่กูจะเอาอีเงาะป่าสาไก่ไปทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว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 ไม่ต้องไป จะขายยังไงอ้วนขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าอยู่ไหน
อุ้ยโทษนะ
นี่
อุ้ยมันหนัก ยืนได้ยืนนี่แหละได้แล้ว
ไปได้แล้ว กลับเข้าหมู่บ้านไปเลย ครบนะทุกคน
น่ากินอ่ะ
เหมือนขาดอะไรอ่ะ
อืม นั่นสิ ขาดใครนะ
อุ้ยรอด้วยนะจ๊ะอุ้ยรอด้วยจ้า
ป้าสองคนเนี้ย
มาแล้วจ้า
ไม่รู้จะไปทำไมไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า
เออเมื่อกี้พูดอะไรนะคะ
อ๋อ ผมบอกว่าคุณพี่สองคนนะครับสวยมาก
เฮ้ย
คนเกาหลีน่าจะชอบนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เชิญขึ้นรถเถอะครับ
ขอบคุณนะคะที่พวกเราไปด้วยอะจ้ะ อุ้ยเร็วๆเปิดเร็วๆเปิดเร็ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับนาย งวดนี้มีแต่สาวๆสวยๆแจ่มๆทั้งนั้นเลยครับนาย <laughs> นายรอรับสินค้าได้เลยครับ <laughs> ได้ครับนาย ได้ครับ ครับนายสวัสดีครับ
รอบเนี้ย ปิดจ็อบไวนะคะ อืม อย่าลืมค่าคอมมิชชั่นกิฟนะ
ขึ้นรถ ตัวหนึ่งกูก็จะขาย รถเป็นอะไรวะเนี่ย เสียอะไรตอนนี้วะ
นี่ รถเป็นอะไรอ่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เช็คดีๆอ่ะทำไมถึงไม่เช็คล่ะ
จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ก็เรียกช่างมาซ่อมก็จบแล้ว ใครจะคิดว่ามันจะมาเสียล่ะ
มีอะไรเหรอจ๊ะพ่อรูปหล่อใจเย็นๆนะคะ
ไม่ต้องเครียดนะจ๊ะ
ใช่
โอ๊ยยายกิ๊ฟเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ร้อนก็ร้อนหิวก็หิวด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่เนี่ยอะไรหิวจะแย่แล้วโอ๊ยพวกแกจะบ่นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะไม่ได้มีความอดทนกันเลย
ใช่
ถึงได้เป็นขี้ข้าเขาอยู่อย่างนี้ไง
อืม
ยังแกว้าวฉันเหรอ
หยุดหยุดบ่นกันอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
เรื่องแค่นี้ถึงขนาดต้องใช้ปืนซัด เลยเหรอจ๊ะ
ถ้าพวกแกไม่อยากตายก่อนที่จะไปทำงานนะ หุบปากไปซะ
ใจเย็นๆสิโอ๊ต เดี๋ยวของก็เป็นตำหนิหมดหรอก เพราะว่าของรุ่นนี้นะ พังไปอ่ะก็หาอะไรไม่ได้แล้วแหละ
อีนี่เดี๋ยวก็ตบเลยนี่
ทำไม
ตบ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 เองก็ได้ตบตบมึงช่วยกูตบมึงช่วยกูตบหน่อยดิตบเดี๋ยวเมื่อกี้ ที่แกบอกว่าอะไรหายากอะอย่าบอกนะว่าแกจะพาพวกฉันไป
ใช่แล้วแหละ พวกแกคิดถูกแล้วล่ะ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถสิพวกแกขึ้นรถเร็วๆดิขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถ
เร็ว
ไปเร็วดิ
ทำไมป่านนี้สายยังไม่ส่งข้อความมาอีกล่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว เราต้องไปแจ้งตำรวจ
นี่นายชัย สารวัตรมานพเขาก็เป็นตำรวจ แล้วจะไปให้แจ้งใครอีกฮะ
เออ มันก็ใช่อ่ะเนาะ
แต่ตอนเนี้ย ทรายเป็นห่วงสามากเลยนะ
ฉันว่านะ ทุกคนก็ต้องใจเย็นๆก่อน เพราะตอนเนี้ย ทุกคนก็เป็นห่วงสาทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะ สารวัตรมานพ
ผมว่าครูสาไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะครับ มันอันตรายมากเลยอะ
ทุกคนครับ ครูสาแชร์ location มาแล้วครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเนี่ยคิดเอาไว้เลยครับ นี่คือการค้ามนุษย์ครับ
ไปเถอะทุกคน
ไปครับ
นี่โอ๊ต แกตามช่างมาหรือยังเนี่ย เดี๋ยวก็ส่งของไม่ทันกันพอดีหรอก
อีกยี่สิบนาทีใจเย็นๆก่อนสิ
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ทราบว่าคุณตำรวจมาจับผมในข้อหาอะไร ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อีกิฟ มึงบอกดิมึงไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
บอกสิก็พูดสิ
แกก็บอกสิ
พูดสิ
มีคนมาช่วยมาเร็วเร็ว ลงมาเร็วเร็วลงมา ลงมาเร็วเร็ว คุณ
ไม่ได้ทำอะไรผิดเหรอ ฉันนั่งมาบนรถเนี่ยฉันได้ยินพวกเธอสองคนนะคุยกันว่าจะเอาพวกฉันทั้งหมดไปขายต่างประเทศ
แหมปากดีสอดรู้สอดเห็นแบบนี้ไง ถึงได้โง่ดักดานอยู่แบบเนี้ย
หยุดนะกิฟ ก็เป็นแบบนี้ไง เขาเลยรู้กันหมดเลยทั้งที่เขาจะไม่รู้
นี่ แกจะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าตอนได้รับเงินน่ะเราก็แบ่งกันสองคนนี่
หยุด ยกมาขึ้น ไม่เกี่ยว
ทุกคนไม่เป็นไรแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว
ขอบใจทรายมากๆเลยนะที่มาช่วยพวกเราอ่ะขอบใจจริงๆนะ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกสาลี่ ก็ เราเป็นเพื่อนกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่
นายชัย นายชัย อยู่หรือเปล่าเนี่ย นายชัย
อ้าวทราย ลมอะไรหอบมาถึงบ้านเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่หรอก ก็แวะมาแถวนี้แหละก็เนี่ย สร้อยขนมมาให้
สร้อยเหรอ ว่าแต่ ทรายมาหาชัยเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อืมก็ เรื่องของพวก พี่ลำดวนพี่มะลิพี่ชบานะสิ ที่พวกเขาอยากไปทำงานที่ต่างประเทศอ่ะ
อืมทำไมล่ะจ๊ะ
เอาจริงๆนะ พวกพี่เขาไม่รู้จริงๆหรอว่าการที่จะต้องไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมันต้องผ่านกระทรวงแรงงาน
อืม
แล้วก็ต้องผ่านขั้นตอนอะไรมากมายเลยถ้าไปแบบผิดผิดกฎหมายแบบนี้ อาจจะโดนหลอกก็เป็นอันตรายมากด้วยนะดีไม่ดีเนี่ยโดนหลอกไปขายตัวจะทำยังไง
ใช่ว่านะเรื่องราวทั้งหมดอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นบทเรียนของพวกพี่ๆเขานั่นแหละ ว่าแต่ ทรายไม่อยากไปทำงานต่างประเทศบ้างเหรอจ๊ะ
ไม่อ่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดด้วย
ดีแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าถ้าทรายไปทำงานต่างประเทศอ่ะ ชัยคงคิดถึงแย่เลย
บ้า ฉันกลับบ้านดีกว่า และ
เห็นไหมล่ะพวกสาวๆ เกือบไปแล้ว เกือบถูกพาไปขายต่างประเทศแล้วไหมล่ะ
โอ้ยฉันก็แค่หลงผิดไปนิดเดียวเองจ้ะพี่แคน
ใช่ใช่จ้ะครั้งเนี้ยถือว่าเป็นบทเรียนคำสำคัญในชีวิตของพวกเราเลยเนาะ
อืม ดูสิบ้านเราเนี่ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ส่วนฝั่งนี้ ข้าวที่เกี่ยวแล้วเราก็เก็บเอาไว้กิน ส่วนฝั่งนี้ ข้าวที่กำลังจะเกี่ยวเห็นไหมล่ะ ไม่มีที่ไหนที่จะสุขใจเท่ากับ บ้านนามหานครของเรา
ตั้งแต่ลืมตา มองโลกมาเห็นหน้าพ่อแม่ เป็นชาวนาแท้ นมแม่เลี้ยงเราเติบใหญ่ พ่อเป็นผู้นำตรากตรำแดดฝนเหงื่อใคร ถึงเป็นบ้านนาป่าไพร สุขใจสุขใดในปาน ของทุ่งบ้านนา มองสุดตาโซภาผุดพอง มีนาบึงน้องนกร้องเสียงก้องกังวาน ช่อทิพรวงทองเรืองรองเรือเหลืองตระการโทรศัพท์ถนนทุกย่านประปาไฟฟ้าอนามัย มีวัดมีโบสถ์ใครมีลูกชายก็บวชมีความดีอวด เอื้ออารีเรามีน้ำใจ ป โรงเรียนเราดี เรามีระเบียบวินัย มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัยพึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่มานาอินตะวม พ่อกำนันท้วม เราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้านเรา เจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่า เป็นบ้านนามหานคร
พี่ต้นพี่ออกจากคุกมานานยังเนี่ย คนคุก
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้านเราเจริญเพลิดเพลินเฮฮาบ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหา นคร